ซึ่งเมื่อวานก็โชว์ทุกคนไปแล้วแหละแต่วันนี้เราอยากจะโชว์อีกรอบหนึ่งครับ
วันนี้ไม่เป็นสิ่งของนะวันนี้เราเป็นคนเลยไหม ไม่มีอะไรขึ้นไปดีกว่า
ใครอ่ะ <laughs> มีแค่หนูกับเฮียจะมีใครหรอ ไม่ไปดูตรงนั้นดีกว่า และนี่ก็คือ มาเฮียโชว์กันเลย
ครั้งนี้เฮียพร้อมกด
หนึ่งสองสาม
นี่
นี่ครับโชว์อีกหนึ่งรอบ
จัดรอบสามก็จะโชว์อีกรอบสี่ก็จะโชว์อีก
นี่ก็ อันนี้คือแหวนคู่ของพวกเรานะครับที่
หนูพูดแหวนคู่นี้ก็แบบเขิน
เอา
แต่ไม่คิดเหมือนกันว่าวันเกิดเฮียหนูจะซื้อแหวนนี้ให้
ใช่หนูก็เลยแบบอยากให้มีแหวนคู่ด้วย
หนูไม่ต้องซื้ออะไรแพงๆไง โอเคโอเค
ถ้าเฮียอยากซื้อให้ก็ยินดีรับอยู่แล้ว ครับก็ เดี๋ยวเข้าโชว์ถัดไปกันเลยดีกว่าครับโชว์ถัดไปก็เกี่ยวกับของจริงๆนี้แหละ แต่ว่าโชว์เนี้ยหนูขอโซโล่นะเฮีย
เมื่อวานหนูโซโล่แล้วเฮียขอแบบโซโล่ด้วยได้ไหม ไม่ได้เนาะ
ก็ได้เฮียอยู่ก็ได้เฮียแต่ว่าหนูจะให้เฮียนั่งอยู่ตรงนี้นะขอเก้าอี้หน่อยครับ
ชอบมากบัลลังก์นี้นะครับผมนั่งเฉยๆไม่ต้องทำอะไร
หนูจะให้เฮีย ถอดเสื้อนอกออก
โอเคครั้งนี้เฮียถอดตรงนี้เลยเนี่ยถอดแล้ว
เดี๋ยวก่อนแล้วให้เฮียออกตรงนู้นและเฮียมานั่งรอตรงนี้ ได้ไหม
ครับ ทุกคนพร้อมยังครับ
ครับผมและ เราไปเข้าโชว์กันเลยดีกว่าครับ
Let's go.